ตรงนั้นคือ Secretary of Yangon เราก็เดินมา ด้านล่าง มาที่ถนนอะไรนะ ถนนมหาบันตูราโรดเนี่ย อันนี้คือมหาบันดูราโรด เดี๋ยวเราจะไปดู ชีวิตของชาวพม่า ช่วงเย็น ที่ท่าเรือ ที่เจดี โพธาทาว โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปนะ เราเดินไปประมาณกิโลนึงก็ถึงแล้ว 1.2 กิโลอ่ะ เดินไปแค่ 1.2 กิโลก็ถึงแล้ว ไม่ไกลมาก